สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Fortron Biodiesel Plus Treatment นะครับ ซึ่งนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้สามารถดูแลรถที่ใช้ B7 B10 B20 นะครับ จนถึง B100 เลยนะครับ เราจะมารีวิววิธีการใช้งานของมันกันแล้วกันนะครับ ว่าใช้ง่ายขนาดไหนนะครับ สามารถ DIY ด้วยตัวเองเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เราเปิดฝาขวดนะครับ ฝาขวดตัวนี้ครับจะเป็นฝา safety นะครับ ผมต้องกดนะครับ แล้วเปิดออกนะครับ จะมีฟอยล์นะครับ ป้องกันการรั่วซึมอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็แกะฟอยล์ออกมานะครับปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดฝาถังน้ำมันตัวนี้นะครับ เราก็เติมเข้าไปได้เลยครับในตัวนี้ครับเติมไปหมดขวดเลยครับ อยู่ได้นานถึง 5,000 กิโลหรือ 3 เดือนนะครับ ตัวนี้รองรับถังน้ำมันได้ถึง 70 ลิตรถึง 80 ลิตรเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับหรือดีเซล common rail ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ เพียงเท่านั้นครับ เติมเสร็จแล้วปุ๊บปิดฝาถังครับ สตาร์ทรถทิ้งไว้สัก 10-15 นาที เติมน้ำมันให้เต็มถังจะดีที่สุดเลย เพราะว่าอะไรครับ เวลาที่รถเราวิ่งปุ๊บน้ำมันเต็มถังใช่ไหมครับแต่ตัวน้ำยาของเราเนี่ยจะไปช่วยทำความสะอาดได้ถึงถังน้ำมันเบื้องบนเลยนะครับผมไล่น้ำนะครับไล่สนิมสิ่งสกปรกต่างๆ รวมไปถึงคราบไขมันในของน้ำมันดีเซลนั่นเองนะไปจนถึงท่อทางเดินครับไปจนถึงปลายหัวฉีดเลย หัวฉีดสะอาดครับแน่นอนอัตราเร่งก็ดีขึ้น การเผาไหม้สมบูรณ์ประหยัดน้ำมันลดควันดำได้ด้วยที่สำคัญครับสำหรับตัว Fortron Biodiesel Plus Treatment ตัวนี้สามารถลดค่า PM 2.5 ได้ด้วยเลยนะครับ